กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวอาจจะใช้ไม่ได้กับเกมอย่าง Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana นะครับ นี่คือเกม City Builder Real Time Strategy ในภาคที่ แปด ของแฟรนไชส์ Anno ครับ ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เก่าแก่ที่สุดที่แฟรนไชส์เคยมีมาครับ นั่นก็คือปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักรแผ่ไพศาลและก็รุ่งเรืองถึงขีดสุดภายใต้สันติภาพโรมันหรือว่า Pax Romana ครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น สอง พี่น้องจากตระกูลนอคราเชียนะครับ โดยเราสามารถเลือกเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้ ตัวเอกจะถูกเรียกตัวจากจักรพรรดิลูเซียสให้ไปสานต่อความรุ่งเรืองของกรุงโรม ภารกิจของเราคือการสร้างเมืองใหม่ให้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและเกียรติภูมิของจักรวรรดิท่ามกลางความท้าทายทางการเมือง และก็สังคมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสงบสุขครับ ตัวเกมจะนำเสนอ สอง โหมดการเล่นหลักๆที่ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน ได้แก่โหมดแคมเปญที่จะให้เราเล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ มีภารกิจให้แก้ไขปัญหาที่จักรพรรดิมอบหมาย แล้วก็เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะทดสอบความสามารถในการเป็นผู้นำ ผู้เล่นสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าจะ co-op กับเพื่อนก็ได้ อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Endless นะครับสำหรับผู้เล่นที่ต้องการสร้างเมืองในฝันอย่างอิสระไร้ขีดจำกัดด้านเนื้อเรื่อง เราสามารถเล่นแบบผ่อนคลายกับเพื่อนในโหมด Co-op หรือว่าจะแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นในโหมด Competitive ก็ได้เช่นกัน ทีนี้หัวใจหลักของเกมจะอยู่ที่ระบบเศรษฐกิจและก็ประชากร เอกลักษณ์ของซีรีส์ Anno ยังคงอยู่ครบถ้วนในภาคนี้นะครับ แต่ว่าจะปรับให้เข้าใจง่ายขึ้น ในด้านของระบบประชากร เมืองจะขับเคลื่อนด้วยค่าสถานะต่างๆ ที่ต้องบริหารจัดการให้สมดุล เศรษฐกิจโรมันจะมีระบบสายการผลิตที่มีความซับซ้อน แต่ว่าเข้าใจง่ายด้วยระบบ Mapping Production Chain ที่จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถเห็นภาพรวมและก็วางแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่วัตถุดิบขั้นพื้นฐานไปจนถึงสินค้าฟุ่มเฟือยเพื่อความมั่งคั่งของเมือง นอกจากนั้นตัวเกมยังไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองเท่านั้นนะครับ เราสามารถล่องเรือเพื่อสำรวจเกาะอื่นๆทำการค้า หรือว่าเจรจาทางการทูตได้ตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการขยายอิทธิพลและก็ความรุ่งเรืองครับ และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของเกมนี้ก็คือระบบตัวเลือกและการตัดสินใจครับ สถานการณ์ในเกมจะมีเหตุการณ์มากมายตั้งแต่เรื่องเล็กที่สุด เช่นปัญหาของประชากร ไปจนถึงการตัดสินใจว่าจะทำสงครามหรือว่าสร้างพันธมิตรที่จะมีผลต่อชะตากรรมของเมืองอีกด้วย ทุกการกระทำจะส่งผลกระทบที่จับต้องได้ ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นผู้ว่าการที่มีอำนาจและความรับผิดชอบอย่างแท้จริง Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana โดดเด่นด้วยการเลือกฉากหลังทางประวัติศาสตร์ที่ทรงพลัง อย่างยุค Pax Romana ซึ่งเปิดโอกาสให้เกมได้นำเสนอความรุ่งเรืองทางสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ควบคู่ไปกับความขัดแย้งทางการเมืองและการทหารที่เข้มข้น เกมยังคงรักษาความลึกของระบบเศรษฐกิจอันเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์เอาไว้ แต่ว่าปรับปรุงให้เข้าถึงง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ในขณะที่ยังคงความท้าทายในการบริหารจัดการเมืองที่ใหญ่ขึ้นเอาไว้ ทำให้ทุกการตัดสินใจของผู้เล่นมีความหมายและก็ส่งผลกระทบอย่างแท้จริง Pax Romana วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ทั้งบน PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี